เปิดปฏิบัติการจับกุมขบวนการลักลอบขนยาเสพติดข้ามชาติ โดยสามารถจับกุมผู้ต้องหาเป็นคนไทยได้รวม สิบสาม คน ยึดของกลางยาเสพติดเป็นไอซ์บริสุทธิ์ได้กว่า สองพัน กิโลกรัม จับกุมได้ที่ท่าเรือ อำเภอบางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทรา ปฏิบัติการครั้งนี้สืบเนื่องจากเจ้าหน้าที่ได้รับรายงานจากสายลับว่าจะมีการลักลอบขนยาเสพติดจำนวนมากไปจำหน่ายยังต่างประเทศ จึงได้วางกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจร่วมกับชุดปฏิบัติการพิเศษมัจฉานุ เฝ้าจุดต้องสงสัยที่บริเวณท่าเรือโรงเหล็ก ตำบลบางปะกง อำเภอบางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทรา จนกระทั่งถึงเวลาราวสี่ทุ่มของคืนวันที่ สี่ ธันวาคมที่ผ่านมา พบว่ามีการลำเลียงยาเสพติด ลงเรือชื่อสีมงคลทรัพย์ ซึ่งเป็นเรือลากจูงขนาดใหญ่ เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษมัจฉานุ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจปราบปรามยาเสพติด จึงได้นำเรือบุกเข้าทำการตรวจค้นจับกุมทันที มีรายงานว่าระหว่างการจับกุมผู้ต้องหาได้พยายามหลบหนีด้วยการกระโดดน้ำหลบหนี แต่เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษ มัจฉานุได้กระโดดน้ำลงตาม และสามารถจับกุมตัวผู้ต้องหาไว้ตรวจค้นภายในเรือพบของกลางยาไอซ์ซุกซ่อนอยู่ภายในใต้ท้องเรือจำนวน เก้าสิบ กล่อง น้ำหนักรวมประมาณ สองพัน กิโลกรัม ทั้งหมดถูกอำพรางอัดแน่นอยู่ในถุงผลไม้อบแห้ง สำหรับยาเสพติดจำนวนมากล็อตนี้เมื่อนำขึ้นเรือแล้ว กลุ่มผู้ต้องหาเตรียมจะนำเรือออกไปจอดที่บริเวณน่านน้ำสากล จากนั้นจะกระจายของกลางส่งขายโดยนำลงเรือขนาดต่างๆไปยังประเทศเป้าหมาย เบื้องต้นคือประเทศฟิลิปปินส์ และออสเตรเลียและประเทศอื่นๆด้วย ส่วนต้นทางของยาเสพติดและการจับกุมผู้ที่อยู่เบื้องหลังนั้น ขณะนี้เจ้าที่ตำรวจปราบปรามยาเสพติดกำลังอยู่ระหว่างการสืบสวนขยายผลเพื่อออกหมายจับให้ถึงต้นตอของขบวนการต่อไป
สองสองคนสองคนสองคน เนี่ยอยู่เนี่ยสองคนเลยเนี่ย ที่เหลือ cover ครับที่เหลือ
อย่าลืมกดติดตามคลิปข่าวสาร ข่าวด่วน ข่าวดัง ทุกทิศทั่วไทย สาระความบันเทิงอื่นๆ จากทีมงานข่าวชัดประเด็นจริง ได้ทาง Facebook YouTube TikTok Twitter และ Instagram และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวชัดประเด็นจริงได้แล้วค่ะ